เสียว่าวันนั้นแบบแพ้อะเสียใจละ
เสียใจเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวมันจะมีอีกไหมคะ
มันไม่มีแล้วเพราะว่ามันแข่งรอบเดียวก็คือตกเลยแบบแข่งเย่าเยือนอะ ถ้าเกิดแพ้ชนะก็คือเข้าแล้วก็ไม่มีแบบว่าเป็นสายมีแบบเจอกันแล้วก็แบบเข้ารอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เข้าใจปะครั้งเดียวสองครั้งอะ
อืม เสียดายจุง
วันนั้นแพ้โกลเด้นเซตหรอก15 แต้มอะเพราะว่าแข่งในบ้านชนะไงไปแข่งนอกบ้านแพ้แพ้ที่สเปนเนี่ย
แง่
วันนี้เน็ตพี่วานเลิศมากเลยค่ะเพราะว่าพี่วานย้ายเข้ามาอยู่บ้านแล้วทุกคน <laughs> ปรับตัวได้แล้วจ้ะ เน็ตมันดีแล้ว
คิดถึงหมูกระทะพี่วายคิดถึงหมูกระทะไหม
คิดถึงคิดถึงหมูอยากกินหมูมากอูดอูดเลยร้องอูดอูดทุกวัน
แต่ที่นี่
ถามเพื่อนอยู่ว่ามีร้านอาหารเกาหลีไหมก็มีแต่ว่าแบบไม่ยังไม่รู้ยังไม่ได้ศึกษาเลย
อ๋อแล้วได้ออกไปกินข้าวข้างนอก
ใช่แต่ร้านอาหารญี่ปุ่นนะ
คะ มีใครพาไปไหมอ่ะ
ไป ไปคนเดียวได้มีแล้วก็เพื่อนก็พาไปด้วย
มันแบบมัน บ้านอยู่ในเมืองไหมคะแบบเดินออกไปมีร้านขายของอะไรอย่างงี้ไหมอ่ะ
มีศึกษามาหมดแล้ว
ดีจังถ้าหนูจะไปซียูหนูต้องเดินลงจากดอย10 นาทีเลย ไกลอ่ะ
ไม่แล้ววันนั้นไปนี่ใช่ไหมไปแข่งที่สเปนแล้วมันจะแข่งมันซ้อม2 ทุ่มแล้วตอนเช้าอ่ะเขาพาไปเที่ยวในเมืองใช่ปะ มึงเชื่อปะเดินตั้งแต่10 โมงถึงเที่ยงอ่ะฝรั่งก็ชอบเดินมากเดินเที่ยวรอบแล้วถ้าเป็นเราอ่ะเราจะนั่งแท็กซี่ใช่ไหมถ้าเกิดเราไปเที่ยวอ่ะเราก็จะไปจอดตรงนั้นเราก็เดินซื้อดูของซื้อของตัดภาพไปที่เพื่อนพากูเดินมึงเดินทุกซอกทุกมุม2 ชั่วโมงน่องกูปวดมาก กูกลับมากูต้องนวดเอา ถึงตอนที่เดินอยู่สี่คนแบบเห็นภาพแบบความวุ่นวายแบบลอยมาเลยอะแบบโอ้โหคิดถึงเลยอะ
หนาวไหมคะที่นู่น ที่นี่0 องศาเลย
อากาศ อากาศดีที่นี่อากาศดีมาก
ที่นี่0 องศาแล้วค่ะ หิมะตกด้วยวันก่อนนี่เป็นไง
จริงเหรอ
ใช่
ปีใหม่ก็แข่งใช่ไหม
พี่ใหม่หนูแข่ง31เนาะ
โอ้โหโปรแกรมโหดมาก
นี่ โหดมาก แต่ว่าช่วงที่แบบช่วงก่อนวันเกิดหนูทีมหนูหยุดประมาณอาทิตย์กว่า10 กว่าวัน ไม่มีแข่งเลย
แต่ว่าซ้อมใช่ไหมล่ะ
ไม่รู้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาบอกว่าถ้าอยากกลับไทย ก็เดี๋ยวค่อยคุยกัน
คุณเหมียวเขามาตามเรากลับไปร้านลุงหรือเปล่า โอเคเดี๋ยวให้สองคุยกับ FC เดี๋ยวพี่ออกไปละ
โอ้ยโอเคเดี๋ยววันหลังหนูโทรไปนะ
รู้แล้วถ้าไม่ตอบไลน์ก็คือมาตามใน TikTok นี่แหละใช่ไหมทุกคน
ใช่ทุกคนใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ บ๊ายบาย
อย่าว่าแต่แบบมีคนแบบว่าแบบ เออแบบไม่ค่อยรู้โปรแกรมแบบพี่แข่งอะไรเงี้ยว่าแต่คนอื่นกูก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่ากูแข่งวันไหนบ้าง แค่นี้เลยไปแล้วทุกคนบ๊ายบายนะจ๊ะ
บ๊ายบาย เอ้ย เหงาเลยทีนี้ ทุกคนเอ๋อแล้วมันทำยังไงต่ออ่ะ เฮ้ยตกแค่ เฮ้ยเอา เอา ทำไม่เป็นอ่ะ อ๋อ อ๋ออ๋อ ทุกคนตอนนี้มันมีหลายหน้าจอจังอ่ะทำยังไงอ่ะ อ๋อตกคือ ผู้จัดเนี่ยเหรอ อ๋อ อย่าดีกว่า อืม ไม่ใช่อ่ะทำไมอ่ะ ตารางโอ้โอ้ ทุกคน เมืองซูวอนใช่ค่ะตอนนี้อยู่ซูวอนเอ้ยไม่ใช่สนามในบ้านนะคะแข่งอยู่ที่ซูวอน ถ้าเกิดว่าใครจะมา เชียร์ฮุนไดนะคะก็มาเชียร์ที่สนามที่ซูวอนนะคะ อยู่ไม่ไกลจากโซลสักเท่าไหร่ ทุกคนหนูจะให้ดู หนูไปถ่ายรูปกับเพื่อนมาเป็นตู้สติกเกอร์ แท้ พอแล้ว ให้แค่นี้แหละ น่ารักปะน่ารักเห็นไหม น่ารักจังโอ้โห เห็นรูปจริงปะคะเนี่ย <laughs> โอ้ยทำไมมันไม่เต็มจอทำยังไงอ่ะ อ๋อโอ้ย เศร้าเลย ไปดีกว่ามั้ง ทุกคนคิดว่าไงคะ ไปดีกว่า ยังไม่เห็นทันเห็นที มันน่ารักเกินไปทุกคน นี่เราจะให้ดู ปึ๊บนี่เป็นไง เออ เห็นละ เรา ไวเกินไม่เห็น ไวกว่าเซิร์ฟเอสอีกใช่ไหมคะ โอ้ เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะทุกคนแบบหนูคุยไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่อ่ะ ค่ะ อย่าลืมเชียร์ฮุนไดด้วยนะคะฮุนไดจะแข่งอีกทีวันที่23ค่ะ ประมาณ5 โมง บ๊ายบาย รีวิวพี่ไฮโยจินหน่อยค่ะ พี่ไฮโยจินน่ารักมากๆ ทุกคนน่ารักมากๆรีวิวทุกคนเลย ทุกคนน่ารักมากๆ잘했어 บ๊ายบาย 잘 자요.